สำหรับเงื่อนไขการเปิดวิธีการเปิดเนี่ย สามารถไปดูที่คลิปสรุปการอัปเดตคร่าวๆได้เนาะเพราะว่าอันเนี้ยผมเปิดไปแล้วนะครับทำให้ดูอีกรอบไม่ได้ อันนี้จะเป็นหน้าตานะครับเมนูของโหมด ระบบ Delivery นะครับหรือว่าใครจะแตะตรงนี้ก็ได้นะครับที่มัน มาข้างๆหน้าร้านของเราเห็นไหมที่มีผู้หญิงชุดดำอยู่ จะแตะตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะแตะตรงมอเตอร์ไซค์ก็ได้ เอาข้างบนก่อนนะครับข้างบนที่เป็นระดับดาวของร้านเนี่ยสามารถ อัพได้จาก แรงดึงดูดนะครับกับคะแนนการจัดส่ง หรือว่าคะแนน ของ ไลน์แมน นี่แหละ แล้วแรงดึงดูดเนี่ยเรามาจากไหนแรงดึงดูดให้มาตรงที่คำว่าจัดการเมนูนะครับ แล้วก็กดวางขายเมนูนะครับทั้งเบสน้ำซุปอาหารแล้วก็เครื่องปรุงนะครับซึ่งแต่ละเมนูเนี่ยมันจะใช้คุกกี้นะครับคุกกี้ปลาไม่เท่ากันนะบางทีก็สิบนะครับสิบห้า สิบแปดบ้างเห็นไหมฮะ เราก็กดเข้าไปนะครับจะใช้อยู่ประมาณหมื่นนะครับหมื่นเอ็ดหน่อยๆ สำหรับทุกเมนูเนาะนะครับหมื่นเอ็ดหน่อยๆนะครับเราก็เพิ่มวัตถุดิบไปแบบนี้นะครับมันจะมีแรงดึงดูดเห็นไหม แล้วคะแนน ไลน์แมน ได้จากอะไร รับสมัครนะครับคนส่ง ตรงนี้ ถ้ามีเงินเราก็กดรับสมัครไปนะครับแต่ว่ามันจะขึ้นเห็นไหมเพิ่มการให้คะแนนถึงจะสามารถรับสมัครเพิ่มได้แล้วเพิ่มการให้คะแนนคืออะไรนะครับก็คือเนี่ยดาวของร้านนี่แหละ เราจะสามารถรับสมัครพนักงานเพิ่มได้นั่นเองแล้วก็อย่าลืมนะถ้าเรามีสมุดบันทึกฝึกอบรมเนี่ยก็สามารถอัพดาวให้กับพนักงานได้เลย เราจะได้คะแนน ไลน์แมน นะครับแล้วก็ความเร็วในการส่งเนี่ยจะเพิ่มนะครับจะทำให้เราได้ยอดกดไลค์เนี่ยไวขึ้น แรงดึงดูดเนี่ยของผมต้องใช้สอง สองพันสี่ ใช่ไหมตอนนี้มีหนึ่งหนึ่งสองห้าเพราะฉะนั้น กดไปนะครับเนี่ยเบสน้ำซุปมันจะได้เยอะนะครับเบสน้ำซุปเห็นไหม บางทีก็ใช้สามสิบนะบางทีก็ใช้ยี่สิบห้านะครับ เท่าไหร่ละสองสองแปดเก้าอีกนิดนึง นี่สองดาวแล้วนะครับ พอสามดาวเราต้องใช้ สี่พันหกร้อย แล้วทีนี้ผมอัพสองดาวแล้วใช่ไหม นี่เราก็จ้างเพิ่มต่อได้นะครับฉะนั้นใครที่ติดปัญหาจ้างพนักงานเพิ่มไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องมาอัพดาวตรงนี้ก่อนนะครับ การจัดการใบสั่งซื้อคืออะไรนะครับ ใบสั่งซื้อก็คือออเดอร์ที่เข้ามานั่นเอง ตรงออเดอร์เนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้นะครับ ถ้าใครจะอ่านรายละเอียดว่าขายได้กำไรเท่าไหร่นะครับ ต้นทุนเท่าไหร่อะไรเนี้ยก็สามารถกดดูได้ แต่ว่าเราไม่สามารถจัดการอะไรกับออเดอร์ได้นะครับ เราผ่านหน้าจัดการเมนูไปแล้วใช่ไหม แล้วทีนี้มันจะมีจัดการคอมเมนต์นะครับ อันนี้คือรวมทั้งดีและไม่ดี สามารถตอบกลับได้ทั้งดีและไม่ดีนะ ซึ่งไอเนี้ยมันจะเป็นลูกเล่นนะครับ ให้เราเอาไว้อ่านนะครับ เห็นไหมแอดมินของเราก็จะตอบกลับอัตโนมัตินะครับ ถ้าใครว่างๆก็นั่งอ่านคอมเมนต์ได้เนาะ สุดท้ายตรงแผนที่จัดส่ง มันจะมีปลดล็อก เห็นไหมฮะ การปลดล็อกโซนพื้นที่ ถ้าเรากดตรงเนี้ยนะครับ มันจะเด้งมาข้อมูลเขต หรือว่ากดตรงตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงมุมล่างซ้ายที่มันเป็นกุญแจล็อก ถ้าเราปลดล็อกตรงเนี้ยเราจะได้คะแนนสิ่งอำนวยความสะดวกด้วยนะครับ จะได้ลูกค้าใหม่ด้วยนะครับ กดไป ต่อไปเนี่ย ถ้าผมจะปลดล็อกหมู่บ้านสำราญใช่ไหม เราจะต้องมียอดกดไลค์นะครับหนึ่งร้อยแล้วก็ร้านของเราเนี่ยจะต้องเป็นสองดาว ยอดกดไลค์คืออะไรนะครับ เห็นเก้าข้างบนไหม นั่นแหละฮะ คือยอดกดไลค์ ถ้าผมปลดล็อกหมู่บ้านสำราญไปละนะครับ ต่อไปหมู่บ้านธรรมชาติจะต้องเป็นสามดาวยอดไลค์คือสามร้อย สามดาวก็คือตรงนี้นะครับ เราต้องมีแรงดึงดูด สี่พันหกร้อย คะแนนการจัดส่งเนี่ย ห้าแปดศูนย์ นะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเล่น Delivery เบื้องต้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเมนูอาหารนั่นเอง ถ้าใครที่หาคุกกี้ปลามาได้เนาะก็แนะนำให้อัพเมนูอาหารนะครับ ถ้าให้ดีก็คืออัพทั้งหมดทุกเมนูเลยใช้ประมาณ หมื่นเอ็ดพัน หน่อยๆนะครับ ผมจำไม่ได้ว่า หมื่นเอ็ดพัน เท่าไหร่นะ ส่วนดาวพนักงานก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ โอเคครับ ลองไปเล่นกันดูเนาะ ถ้าว่างๆก็นี่ครับ มา มากดตอบคอมเมนต์ได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ